<coughs> คำเดียวสองตัวพี่น้อง เข้าปากล้มเอา โอ้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางประเทศไทยเฮาและทาง around the world มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องพวงผกาพากินพาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้มากับเมนูกั้งแช่น้ำปลาร้าโอ้ความมื้อนี้ขออนุญาตใช้ตะเกียบด้วยพี่น้องเอ้ยแสบมือกั้งน้ำปลาร้านัวๆพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกนัวๆตวงๆเผ็ดคำเดียวรู้เรื่องคือกันกับกินอันนี้นะพี่น้องกินอันกุ้งแช่น้ำปลาอันนี้แกะมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องผักก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้แต่บักแตงกับบักถั่วนัวเลิกอีหลีพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มก็ได้บักนาวเปียงครับให้กั้ง <coughs> เล่นน้ำปลาแดกปลาเข้ากันเข้ากันเลยพี่น้องครับ กั้งกระด้างอย่างดีพี่น้อง ล้างโซดา แช่น้ำปลา และปลาแดก ปาด <coughs> คำเดียวสองตัวพี่น้อง เข้าปากล้มเอา โอ้ โอ้ย ขีบกับบักแตงกับเพิ่น เผ็ดอีหลีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็เป็นคือฝนสิตกพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกลงมาในฮ้อนหลาย ฮ้อนโพด ฮ้อนโพด ฮ้อนโพย มักคลิปก็อย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แม่นหยังก็ได้ ว่าแต่พี่น้องเม้นให้พี่น้อง ดีใจเบิด ช่องทางก็เฟซบุ๊ก ยูทูบ แฟนเพจ พวงผกาพากินพาเที่ยวพี่น้อง ทั้งสองอัน ช่วงนี้ก็สิได้พากิน พาเที่ยวนั่นก็บ่ได้ไปจักเทื่อ มันคาโควิดพี่น้อง อยากพาพี่น้องไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อยู่ อยู่ไว้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็กิน เป็นหมู่กันไปซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เผ็ดโพดพี่น้องเอ้ย ฝนสิห้ำหัวเลยพี่น้องเอ้ย เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง ผ่านทางยูทูบ แล้วก็เพจเฟซบุ๊ก พวงผกาพากินพาเที่ยว มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากให้เด้อค่ะ ฝากช่องนำแหน่ ฮักแพงกันก็กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้อง เม้นมาหยังก็ได้ ให้ปรับปรุง ให้อิหยังก็ว่ากันไป ถ้าดีพร้อมเฮ็ดนำซุอย่างพี่น้อง ส่ำมื้อนี้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ